มื้อนี้จุ๋มจีสิพามากินแกงอ่อม นี่แกงอ่อมปลาเด้อค่ะเด้อ แกงอ่อมเด้อ แล้วที่นี่จุ๋มสิเฮ็ดคือบ้านน่ะนะ จุ๋มสิกิน ตอนปลานี่แหมจุ๋มสิเอาตอนปลาออกมา แล้วมาจ้ำกินโป๊ะๆใส่ ซีอิ๊วขาวนี่แหมจ้ะ เฮ็ดคืออยู่บ้านอยู่เมืองไทยเด้อค่ะอยู่บ้านนอกเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าจุ๋มกินจังซี่เด้อค่ะเด้อกินข้าวเหนียว มาข้าวเหนียวจ้านี่จ้ำโป๊ะๆจังซี่แหม กินปลากับ จิ้มใส่ ซีอิ๊วขาวซื่อๆจ้ะ กินง่ายๆจ้ะ ก้าง แซ่บแซ่บแซ่บเพราะว่าก้างหลายจ้ะ กินปลาต้องระวังเด้อ บ่กี่อันนั่นน่ะ มีแค่3อันนี่จ้ะเนี่ย ใส่อีก กินแค่มกินแค่ม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ เหลือบ่กี่อันหรอกจ้าหักอยาก จิ้มจิ้มโปะโปะโปะเข้าไปจังซี่ บายเขา บายข้างเขา บายคำเขาแล้วจ้ะเด้อ กินปลาระวังกลางด้วยจ้ะเด้อ โอ้แซ่บแซ่บ ใส่ตอนปลา แซ่บ แซ่บแซ่บ โอ๊ย ก้าง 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 หมดแล้ว เห็นบ่ค่ะ บ่หลายเด้อจ้ะนะ มีสามตอนนี่ล่ะ มากินให้เบิ่ง จุ๋มศรีกินง่าย หมดแล้วล่ะ จิ้มถืกก้าง แซ่บ